คุณเบนสายสามคุณเบนฮะเบนฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
เชิญฮะ
ค่ะวันนั้นวันนั้นได้ยินเสียงอาจารย์ตอบตอบคนว่าเออเขาถามว่าคุณทักษิณจะเข้ามาได้หรือเปล่าที่อาจารย์บอกเข้ามาได้
เข้ามาได้
ค่ะทีนี้จะถามอาจารย์ว่าเขาเขาต้องเขาต้องเข้ามาติดคุกก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ก็อาจจะไม่อาจจะทำกันจนเขาไม่ต้องติดคุกก็ได้
หมายความว่ายังไงคะ
อ้าวก็ต้องไปทำอะไรก่อนที่แกจะเข้ามาแล้วไม่ต้องติดคุกก็ทำได้นี่ก็กำลังทำกันอยู่นี่
เช่นเช่นยังไงคะอาจารย์
อ้าวก็ไม่รู้อ่ะนิรโทษกรรมอภัยโทษหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปยก รื้อฟื้นคดีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ก็ที่ว่าถ้าเกิดจะอภัย
อ้าวไม่รู้ว่าก็ก็คือทำยังไงคุณทักษิณไม่ต้องติดคุกแกถึงจะเข้ามา
คือที่ที่ได้ยินว่าถ้าอภัยโทษนี่มันมันจะต้องมันจะต้องรับรับโทษส่วนหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะอะไรก็สุดแท้แต่น่ะ
อืม
คุณทักษิณจะเข้ามาจะเข้ามาจะติดคุกไม่ติดคุกจะ อะไรมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่าในที่สุดคุณทักษิณจะกลับมาอยู่เมืองไทยไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ คือมันมันมันไปแย้งกันกับตรงที่ว่าถ้าเกิดเขาเขาเข้ามาโดยที่ว่าขออภัยโทษเลยอย่างเงี้ยแล้วโดยที่ว่าไม่ไม่โดนอะไรเลยไม่ติดคุกเลยแม้แต่ว่าวันหนึ่งหรือเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
นี่
เอาเขาก็ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนสิ
อาจารย์ดิฉันฟังอาจารย์หลายท่านนะนะคะเขาเขาเขาบอกว่าบ้านคือหมายว่าต้องจะต้องไม่มีคนไม่ยอมอะไรแบบเนี้ย
ถ้าไม่ยอมในอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ไม่ยอมในอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปแก้ไปไปดำเนินการทางกฎหมายจนเรียบร้อยก็เรียบร้อย ส่วนเขาจะทำยังไงผมไม่ทราบ
อืม โอเคคือคือ สงสัยตรงนี้ท่านเองอะค่ะว่าเขาจะเข้ามาโดยง่ายๆโดยที่ไม่ต้องติดคุกอะไรก่อนเลยอย่างเงี้ย
อ้าวเขาก็ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนสิ
อาจารย์
เขาก็ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนสิ
มันคงจะยุ่งน่าดูเหมือนกัน
ไม่ยุ่งหรอก ไม่ยุ่งหรอก
อืม
ก็ก็ต้องคิดก่อนสิก่อนจะทำ ก็ตอนตอนที่แกออกไปแกก็คิดแล้วถ้าแกอยู่แกติดคุกใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่าคราวนี้ถ้าเกิดจะเข้ามาแล้วจะติดคุกแล้วแกไม่อยากติดคุกแกต้องหาวิธีทำให้ต้องไม่ติดคุกสิ ใช่ไหม
ใจ
ฮะ
อาจารย์แต่เพียงแต่ว่า ตามกฎน่ะมันจะต้องก็เหมือนกับวีระอย่างเงี้ยเขาเขาต้องรับรับ กี่หนึ่ง
ไม่รู้ประเทศแต่ละประเทศมันก็มีกฎกติกามารยาทต่างกัน
โอ้โหอย่างนั้น คือเราเข้าใจอะนะฮะว่าตอนเนี้ยเออเขาก็เขาก็ได้เป็นรัฐบาลนะโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องมีคนส่วนหนึ่งถูกไหมคะที่ว่ามองอยู่หรือว่า
อ้าวมองก็มองไปก็ดูที่เขาทำถ้าเขาทำเขาเข้าตามระบบอะไรมันจะมีปัญหาตรงไหนล่ะ ก็ต้องให้เขาทำ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเขาทำแล้วคุณไม่เห็นด้วยคุณก็มาประท้วง
อ่า
อ่าก็คนละคนละแผนกกัน
ณณวันนั้นมันก็คงจะ
เอาก็แล้วแต่คือคือเขาเขาจะฝ่ายที่เขาสนับสนุนคุณทักษิณก็จะดำเนินการยังไงให้ช่วยคุณทักษิณร้อยแปดพันวิธีก็เป็นเรื่องที่เขาเดินหน้าทำไป ส่วนคุณไม่เห็นด้วยเมื่อเขาทำไปแล้วคุณก็จะมาคัดค้านก็เรื่องของคุณอีกเหมือนกัน ไม่ก้าวก่ายกัน
อืม
ใช่ไหม
อืม
อ่าคุณก็ถามคุณไปคุณไม่เห็นด้วยคุณก็คุณทักษิณจะมาที่ไหนคุณจะไปประท้วงกับเรื่องของคุณ
อืม
ก็แยกกันสิทำไมล่ะ
แต่แต่แต่ แต่มองจากประวัติศาสตร์อาจารย์แต่ดิฉันคิดว่ามันคงไม่ง่าย
เอาไม่ง่ายก็ไม่ง่ายแต่มันไม่ใช่ว่าไม่ได้
อ่า
อ่าไม่ง่ายกับไม่ได้นี่เรื่องคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
เออ
ว่าตามความคิดเห็นของดิฉันก็คือคิดว่าน่าจะไปเข้าไปนอนสักเดือนสอง
อันนี้อันนั้นคุณคิด
ใช่
คุณคิดแล้วคุณไปบังคับคนอื่นเขาคิดอย่างคุณได้ไหม
คือคือคือเข้าใจแต่ว่า
อ่า เข้าใจเขาไม่เห็นมีปัญหาเลยพูดไปพูดมาก็วนมาที่เก่า ก็ผมบอกเลยไงคนที่เขาอยากให้คุณทักษิณกลับมาโดยไม่ต้องติดคุก ไม่ต้องรับโทษ ได้เงินคืน ได้กอบกู้ศักดิ์ศรีมาเขาก็มีหลักคิดของเขาเขาก็ไปทำจะทำช่องไหนก็ให้เขาทำไป ไม่ว่าจะรื้อฟื้นคดีไม่ว่าจะนิรโทษกรรมไม่ว่าจะอภัยโทษหรือจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็แล้วแต่ ก็ให้เขาทำไป
อืม อืม
อ้าวคุณไม่เห็นด้วยเขาทำตรงไหนคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ไปค้าน
อืม
เออก็แยกกันสิ ทำไมอ่ะ ก็ต่างคนก็ต่างทำไป ใช่ไหม อ้าว
อืม
อ้าวทำไมล่ะอืออ้าอะไรล่ะ
ตอนอืม
อ้าว
อืม
ก็แบ่งก็คนละคนละแผนกกันคนละพวกกันนะ เออเว้ย ก็คิดไม่เหมือนกันก็ทำไม่เหมือนกันก็ถูกแล้ว อ้าวก็คนละแผนกกันน่ะ
เอาเอาเอาเถอะ
ไม่ใช่เอาเหอะนี่ผมพูดให้หลักคิดคุณนะเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นสงสัย
อ่ะไอ้เรื่องนึงสงสัยแล้วก็เรื่องคุณ
ตอนตอนนั้น
อ้าว
ย้ายประเทศแล้ว
อ้าวจะย้ายประเทศก็เรื่องของคุณคุณจะย้ายไปไหนล่ะ อ้าวคุณมีปัญญาจะไปอยู่ต่างประเทศเหรอ มีตังพอเหรอ มีบ้านเหรอ คุณมีเงินสักเท่าไหร่จะไปอยู่ต่างประเทศตลอดชีวิตอ่ะ
มีได้ไปอยู่นิวซีแลนด์ไกลๆไปเลย
เอาไปไกลๆไปเลยคุณไปอยู่ตลอดเลยเงี้ย
ได้
แค่เรื่องคุณทักษิณเรื่องเดียวเงี้ยคุณจะไปทิ้งประเทศเลยเหรอ เหรอ
ได้
นี่ผมจะผมจะตราหน้าไว้เดี๋ยวนี้เลย
คือรับไม่ได้
อ่ะรับไม่ได้ถ้าคุณทักษิณกลับมาแล้วรับไม่ได้ผมไม่มีทางเชื่อว่าคุณจะทิ้งประเทศไทยไปอยู่นิวซีแลนด์เลย
ไม่ใช่
ผมท้าทายคุณเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่อาจารย์
เอานี่คุณบอกคุณไปได้นะคุณไม่อยากอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณทักษิณเข้ามานะคุณที่โทรมาหาผมคนเนี้ยวันเนี้ย ถ้าคุณไปอยู่นิวซีแลนด์ตลอดชีวิตนะให้ตัดคอผมได้เลย
ไม่ไม่ไม่
มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไปทำอย่างนั้นน่ะมันโอ้โหมันจะเป็นรักชาติรักประชาชนเห็นความยุติธรรมขนาดยอมทิ้งชีวิตตัวเองกับเรื่องอย่างนี้ผมไม่เคยเชื่อเลย ไม่เคยเชื่อว่ามนุษย์มันจะถึงขนาดนั้นผมไม่เคยเชื่อ
คือดิฉันคิดว่ามันมันมันคงไม่ไม่ง่ายขนาด
ไม่ง่ายไม่ง่ายอีกเรื่องแต่คุณพูดว่าคุณจะไปอยู่นิวซีแลนด์เลยเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยถ้าไปอยู่วันสองวันน่ะได้เดือนสองเดือนน่ะได้แต่ตลอดชีวิตเพื่อคัดค้านอย่างเงี้ยนะโอ้โหผม
มาไป
ผมผมต้องกราบคุณเลยว่าคุณเป็นคนมีอุดมการณ์แบบชนิดที่เรียกว่าน่าสรรเสริญเลยว่าคิดไม่ตรงกับเราเรามีหลักการเข้มข้นแบบนี้ถ้าทักษิณเข้าประเทศไทยกูไปอยู่นิวซีแลนด์หนีกันไปคนละข้างแบบนี้นะโอ้โหผมกราบคุณจริงๆแต่ผมเชื่อว่าคุณไม่ทำไง
มา เขาไม่สำคัญกับกับฉันดิฉันขนาด
ก็นั่นน่ะสิตกลงคุณจะทำไหม
เราไปไปมามา
อ่ะเอ้ยไอ้อย่างนี้ไม่ต้องคุยไอ้ไปไปมามาไม่ต้องคุยหนีรำคาญอย่างนี้ไม่ต้องคุย อย่าคุยถ้าหนีรำคาญอย่าคุย
แต่เพียงแต่ว่า
คือใครมีบ้านอยู่ไปซื้อบ้านอยู่เนี่ยจะหนีรำคาญไปอยู่ลอนดอนสักเดือนหนึ่งเลยอย่างนี้อย่าคุยอย่าคุย ไอ้นี่มันทำลายมันเรื่องมันเรื่องหาหนีหงุดหงิดมากกว่าไม่ใช่เรื่องหลักการอะไรสำคัญแล้วอย่างนี้
ระบบระบบระบบมัน
อย่าคุยต่อเลยอย่าคุยต่อเลยอย่าคุยต่อเลย คิดไม่เหมือนกันอย่าคุยต่อเลย
โอเค
เอออย่าคุยต่อเลย คุยแล้วเหม็นขี้ฟันแหมถึงขนาดทักษิณเข้ามา ทนไม่ไหวจะต้องไปอยู่นิวซีแลนด์โถ่ถ้าหนีไปเที่ยววันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เป็นเรื่องปกติรำคาญก็หนีอยู่แล้วนะแต่บางขนาดว่าจะทิ้งชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ ไปตั้งรกรากที่นั่นเลยนะโอ้ผมว่ามันน่าจะน่าจะดูเดือดเลือดพล่านเกินเหตุแต่ผมไม่มีปัญญานะฮะผมไม่มีบ้านในต่างประเทศผมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ